คนแรกของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเนย์ม่าร์จูเนียร์ครับอยู่ที่บอล เจอกับยานซอมเมอร์ครับเนย์ม่าร์ โยกไปซ้ายแล้วยิงโอ้โห ชนเสาครับเนย์ม่าร์ โอ้โหคนแรกของปารีสพลาดจุดโทษครับ คนแรกของไบเยิร์นมิวนิกครับเลรอยซาเน่ เจอกับจาดูจิดอนนารุม่าครับซาเน่ยิงตรงกลางครับเรียบร้อยครับ ขึ้นนำ1-0คนที่2ของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ ปาโบซาลาเบีย ซาลาเบียยิงลูกนี้นิ่มๆครับ ตีเสมอสำเร็จครับปาโบซาลาเบีย คนที่2ของไบเยิร์นมิวนิกครับยิงเข้าเพื่อขึ้นนำครับ แซดนาบีขาหยับมาแล้วยิงลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โห super save เลยครับจารุจินดอนนารุมา คนที่3ของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ ยิงเข้าเพื่อขึ้นนำครับคริยันเอ็มปาเป้ โยกไปซ้ายหยุดหนึ่งจังหวะแล้วนิ่มๆครับ ยิงจุดโทษดีอยู่แล้วนะครับเอ็มปาเป้ครับ ยิงเข้าเพื่อตีเสมอครับเลออนกอเลสกา กอเลสกาเจอดอนนารูมาแล้วยิงโอ้โห ยิงหลุดออกไปเองครับกอเลสกา เอาละครับแล้วคนที่4ของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ ลีโอเนลเมสซี่ เจอกับยานซอมเมอร์ครับเมสซี่ เมสซี่ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหไม่พลาดครับ ขึ้นนำเป็น 3-1 ครับแล้วคนต่อไปของบาเยิร์นมิวนิกครับ ไม่เข้าแพ้ครับ เข้าเพื่อสู้ต่อครับโทมัสมุลเลอร์ มุลเลอร์ยิงโอ้โหนิ่งครับมุลเลอร์ครับ เอาละครับยังอยู่ครับทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกครับแต่ต้องมาลุ้นคนต่อไปของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ เซอร์คิโอ รามอสครับเข้าเพื่อปิดเกมครับ อยู่ที่ซัมเมอร์เลยครับ ลามอสยิงลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โหเอาละครับ ยังไม่ยอมครับเสือใต้ โอ้โหแต่ต้องลุ้นคนต่อไปเลยครับ เข้าเพื่อตีเสมอนะครับคิมิดไม่เข้าแพ้นะครับ โยชัวคิมิดยิงโอ้โห มาใส่ปาเดนก้าเลยครับคิมิด โอ้นิ่งจริงๆครับ ผลที่6ของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ ฟาเบียนลุยขยับมาแล้วยิงเรียบร้อยครับ กดดันคนต่อไปของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแล้วครับซาดิโอมาเน่ เข้าเพื่อตีเสมอครับ มาเนตยิงโอ้โหตรงกลางครับ ตีเสมอสำเร็จครับบาเยิร์นมิวนิก คนที่7ของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ อาซาฟฮากิมี เข้าเพื่อขึ้นนำครับฮากิมี ฮากิมีเจอกับยานซอมเมอร์แล้วยิงตรงกลางครับมา ซัดไปตรงกลางเหมือนกันครับฮากิมีไม่พลาดครับ คนต่อไปของบาเยิร์นไม่เข้าแพ้นะครับแล้วเป็นนักเตะใหม่ด้วยครับเจ้าคันเซโลครับ เข้าเพื่อสู้ต่อครับคันเซโลแหละครับ ซัดไปตรงกลางไม่พลาดครับคันเซโล มาโกเวรัตติยิงโอ้โหไม่เข้าครับเวรัตติ เอาล่ะครับแบบนี้คนต่อไปของบาเยิร์นมิวนิกยิงเข้าเพื่อปิดเกมครับ เป็นทางฝั่งของมาร์คไทเดลิสครับ ยิงเข้าชนะเลยครับเดลิสยิงโอ้โห ปัดได้ครับดอนนารุมา โอ้โหปิดเกมไม่ได้ครับเสือใต้ เอาละครับมาสู้กันต่อครับมาคินยอสคนที่9ครับ ยิงลูกนี้นิ่มๆเข้าไปครับ คนต่อไปของบาเยิร์นครับเข้าเพื่อสู้ต่อครับ เบนจาแมงปาวาดยิงลูกนี้ดอนนารุมา super save ครับโอ้โห ก็เป็นทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเฉือนเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไปแบบสนุกสุดมันเลยครับจังหวะนี้